สวัสดีค่ะ ตอนนี้ เปียวกำลังจะไปยิมค่ะ นี่ก็คือ เอาไปยิมเช็คค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เปียวกะ อาหารเที่ยงของเปียวเนาะค่ะ นี่ก็เป็นมันฝรั่ง แล้วก็มีปลาแซลมอนรมควันเนาะค่ะ แล้วก็มีข้าวผัด ใส่เห็ดใส่ ธัญพืชต่างๆ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะ ถ้าเปียวอยาก อันนี้ก็เป็นผักสลัด อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้าเนาะค่ะ แล้วก็มีผลไม้แช่แข็งอะค่ะ ก็มีแคนเบอรี่บลูเบอรี่ แล้วก็ เป็น ซีบักตอน แล้วก็ผงเมล็ดกัญชงอะค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะ นะคะผงเมล็ดกัญชง แล้วก็ผงเมล็ดเซียนะคะ เปียวหว่านลงไป ช่วงนี้เปียวกินอาหารแบบนี้น้อยนึงนะคะ แต่ เปียวย่านเปียวเบื่อเปียวก็เอาน้ำพริก ซีฟู้ดมาผสมแน่น้อยนึงนะคะ เพื่อให้เป็นสีสัน นั่นนะคะพี่น้องเดี๋ยวเปียวไปทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เปรี้ยวกะ ไปเข้ายิมมาค่ะเพิ่งแล้ว ก็จะมานวดลูกค้าอีกคนหนึ่งแล้วเปรี้ยวก็จะกลับบ้านไปกินข้าวเที่ยงค่ะ เป็นไดเนี่ยคะพี่น้องบ่ได้เจอเปรี้ยว ประมาณมื้อสองมื้อคิดฮอดบ่คะ เปรี้ยวคิดฮอดท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ เพื่อนๆที่ร่วมทำช่องด้วยกันนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะช่วงนี้เปียวไปซาแน่เนาะค่ะแล้วก็เปียวดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้สุขภาพบ่ค่อยโอเคปานใดนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ วันนี้เปียวจะมาพูดถึง สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเปียวเนาะค่ะ ถ้า บ่เห็นโลงศพก็บ่หลั่งน้ำตาแม่นบ่คะท่านผู้ชมคะ ถ้าบ่มีสิ่ง ต่างๆที่แย่ที่สุดในชีวิตเกิดขึ้นกับตัวเปียวเองนะคะ เปียวก็ยังคงต้อง หลงระเริง กับการใช้ชีวิต เปียวก็ยังคงต้อง เป็นคนที่เฮ็ดแต่งานบ้าบิ่นอยู่กับการหาเงินนะคะก็บ่ได้หันมามองย้อนตัวเองในอายุเพียง35ปีเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเฮาบ่ว่าจะเป็น ด้านสุขภาพ ด้านความรัก ด้านปัญหาครอบครัว ถ้าเฮา มีบทเรียนในชีวิต เปียวเชื่อว่า ทุกคนจะแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ เหมือนเรื่องราวของเปียวเนี่ยค่ะ หลังจากที่เปียวป่วยหนักเนาะค่ะ เปียวก็มามองเห็นว่าสิ่งสำคัญในชีวิตของเฮาคือสุขภาพที่ดีค่ะ การที่มีสุขภาพที่ดีเฮาสามารถ หางานหาเงินได้อีกหลายปี แต่เงินทองที่เฮาหามาแล้วเฮา ใช้ร่างกายหนักจนเกินไป เฮาลืมหันมาดูแลตอบแทนนะคะ การตอบแทนร่างกายก็คือการหาอาหารที่มีประโยชน์ให้เขา แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ เปรี้ยวบ่มีทั้งหมด 3 ข้อเลยค่ะ เปรี้ยวเป็นคนที่กินอาหารซ้ำซาก กินอาหารแค่ที่ตัวเองชอบ อิหยังที่ตัวเองบ่ชอบก็บ่กินแค่นั้นเองนะคะ แต่ร่างกายของเฮาแล้วก็อาชีพของเปรี้ยวนะคะ อาชีพของเปรี้ยวคือเป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงงาน แล้วก็ใช้พลังงานมาก แล้วก็ใช้ความคิดมาก เนื่องจากว่าเปรี้ยวบริหารธุรกิจขนาดเล็กของเปรี้ยวเอง แล้วเปรี้ยวก็ต้องวางแผนต่างๆโดยตัวเองนะคะ แล้วกับครอบครัวเปรี้ยวก็เป็นทำอาชีพก็บ่ว่าอาชีพส่วนตัว แล้วก็ต้องดูแลครอบครัวนะคะ คือเป็นแม่บ้านแม่เรือน แล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วก็ดูแลย่าหยังซี้นะคะ เป็นสะใภ้ที่ดี คือคนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ เฮาจะแตกต่างกับการดำรงชีวิตอยู่เมืองไทยค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าอยู่เมืองไทย เฮาจะมีเครือญาติหลายช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็เวลาเจ็บเป็นเอ็นไข้ ญาติพี่น้องก็จะมาตุ้มมาโฮมมาช่วยเหลือกันนะคะ แล้วพี่น้องป้องปายหรือว่าเพื่อนจั่งซี้นะคะ ก็จะช่วยกันดีจั่งซี้นะคะ แต่ถ้าเฮาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะ ก็จะเป็นอีหยังที่ยากแม้กระทั่งการพบหมอนะคะ โดยเฉพาะเมืองเล็กๆ ถ้าบ่สาหัสอีหลี เฮาก็จะบ่ได้พบด่วน เนื่องจากว่าประชากรเขาก็เยอะมากพอแล้ว แล้วก็ขาดแคลนคุณหมอเฉพาะทางจั่งซี้นะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็การรอคอยอีหยังก็ใช้ระยะเวลาเช่นกันค่ะ ในต่างประเทศเนาะค่ะ แล้วก็ญาตินะคะ ถ้าบ่มีความจำเป็นอีหยัง หรือว่าเพื่อนจั่งซี้นะคะ คือเขาจะใช้ชีวิตอยู่ครอบครัวไผครอบครัวมัน เขาจะบ่ไปรบกวนกันนะคะ ก็จะบางทีอาจจะเจอกันอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าเดือนละครั้งจั่งซี้นะคะ คือเป็นอีหยังที่บอกได้เลยนะคะ ว่าเวลาเกิดปัญหาอิหยังขึ้น จะต้องเป็นโตเฮาเท่านั้นที่ต้องเข้มแข็ง แล้วก็ต่อสู้กับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือคนในต่างประเทศนะคะ ต้องสู้ด้วยลำแข้งของตัวเอง บ่ว่าจะเป็นภาษา บ่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆรอบด้าน บ่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ แล้วก็มิตรภาพค่ะพี่น้อง คนที่มีมิตรภาพที่ดีพี่น้องเป็นอีหยังที่ประเสริฐและมีค่าที่สุด แต่ถ้าคุณมีมิตรที่คิดทรยศพี่น้อง ชีวิตคุณก็จะนั่นล่ะค่ะ บ่ต้องเว้าเยอะ มันจะเจ็บคอ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเปรี้ยวเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้เปรี้ยวมาหวนคิดว่า คุณค่าที่สำคัญที่สุดคือตัวของเฮาเอง เฮาต้องหันมารักตัวเอง แล้วก็บ่มีผู้ใดดูแลเฮาได้ไปดีกว่าตัวของเฮานั่นเองนะคะ นั่นล่ะค่ะ คือประสบการณ์ที่เปรี้ยวพบเจอ แล้วก็เฮ็ดให้เปรี้ยวรู้ว่า เวลาของเปรี้ยวอาจจะเหลือบ่เยอะก็ได้ จริงอยู่ที่เปรี้ยวอายุแค่ 35 ปี ถ้าเฮายังชะล่าใจนะคะ เฮาอาจจะ ถ้าการที่เฮาจากไป สำหรับเปรี้ยวเนาะค่ะ เป็นความคิดส่วนตัว เฮาจากไปคือจบค่ะ แต่ถ้าเฮาป่วย เฮาต้องมาดูแล คือมันทรมานนะคะ นั่นล่ะค่ะ หลังจากที่เปรี้ยวรู้สึกว่าสุขภาพเปรี้ยวแย่ เปรี้ยวก็มาดูแลให้ดีขึ้นกว่าเก่านะคะ ก็พยายามนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ก็พยายามนอนหัวค่ำนะคะ เหมือนเปรี้ยวมาเฮ็ดช่องอะค่ะ ถ้าช่วงใดเปรี้ยวรู้สึกว่าเปรี้ยวบ่สบาย เปรี้ยวก็จะห่างหายไป แล้วเปรี้ยวก็จะกลับมาจั่งซี้นะคะ แต่เปรี้ยวจะเป็นคนปรับตัวค่อนข้างไวนะคะ บ่ใช้ระยะเวลาโดนจนเกินไป เพราะเปรี้ยวคิดว่าทุกๆนาทีมันมีค่านะคะ เปรี้ยวบ่อยากเสียเวลา การที่เปรี้ยวเสียเวลาหรือว่าทุกข์ใจภายในมื้อหนึ่งนะคะ เปรี้ยวต้องรีบปรับสภาพให้ไวภายในมื้อต่อไป แต่มันก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้เปรี้ยวเสมอมา ดูแลสุขภาพแล้วก็พบเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ มาติดตามกันตอนต่อไปว่าอิหยังแน่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเปรี้ยวหลังจากวันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ